เอาละครับผมสวัสดีตาสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผม Aek Over ล็อกยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Elite Strike นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะผมมาดูเกม FPS เปิดใหม่นะครับผมซึ่งนานๆทีนะผมจะมีเกม FPS บนมือถือเนี่ยเปิดใหม่นะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียว จะเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคนี่ก็ผมจังหวะนี้แล้วก็เข้าห้องมาได้แล้วนะครับเอ้าอีหยังวะเข้าห้องมาตาย อะไรกันนี่ เฮ้ยข้างหน้าเรามีศัตรูสองตัวผมยิงโอ้โหยิงครับ headshot หนึ่งหัวยังไงครับจังหวะนี้ครับ reload ปืนไปชาร์จโอ้มีตัวมาชาร์จเก็บไปได้หนึ่ง kill นะครับ โอเคโอ้โหเดินโง่ๆไปโดนระเบิด <laughs> โอ้ยผมตัวนี้ดูตรงกลางไปผมเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ออกขวาไปยังไงครับเจอไหม เอ้ยมีคนยิงสกิดผมแฮะยังไงโอ้โหเรียบร้อยผม kill ไปอีกหนึ่งตัวบอกเลยเลยครับว่า easy นะ ตอนนี้เก็บไปสี่แล้วนะครับจังหวะนี้เดินไป ไม่รอดว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ผมว่าผมเข้าห้องที่เขาเล่นไปนานแล้วนะก็เลยแบบ ไม่ค่อยยิงมันเท่าไหร่โอ้โหดึงหัวโอ้ คมอยู่นะครับคนเนี้ย บอกเลยว่า เก็บไปสองนะแก้แค้นด้วยเอาละครับคุณผู้ชมอาจสงสัยนะครับว่าเกมนี้เอ๊ะทำไมเหมือนเหมือน X Shot กันผมก็คิดนี้นะครับ มันก็เหมือนอยู่นะ <laughs> โอเคครับจังหวะนี้เราก็ เก็บได้ kill ฮะเอา victory เฉยเอาชนะละ <laughs> โอเคผมตัดไป เกมใหม่ครับผมโดยที่ไม่เอาแล้วคุณผู้ชมมาแบบนี้แล้วก็มาถือกับ เอ ดับเบิลยู Snipe คู่ใจของผมนะ โอเคผมจังหวะนี้ส่องไปก่อนนะเอ๊ะมีใครไหม เอ๊ะแวบๆบนหัวฮะจังหวะเมื่อกี้กระโดดมาเหรอโต้มเรียบร้อย headshot ครับเม็ดเดียวเท่านั้นครับผม one shot one kill เออเดี๋ยวนะต้มเรียบร้อยครับอีกหนึ่ง kill มาดิมาดิใครก็ได้เอ๊ะบนหัวบนไม่โดนวะไม่โดนแฮะ เรียบร้อยกับบานแยกดิครับจังหวะนี้ ยังไงเขาจะปีนมะ เหมือนไม่ปีนโอ้โหสอยไปอีกหนึ่งตัว ว้าว เก่งอะคนคนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะเหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ ข้างบนอะ ข้างบนอะหืมยิงไม่โดน ข้างล่างยังไงมาหืมยังไงเอ้ยมีตัวชาร์จผมให้คุณผู้ชมยังไงก็มาดิครับอือหือดีนะเพื่อนช่วยยิงไม่ยิงถ้าไม่ช่วยผมตายในตู้โอ้โหเดี๋ยวจะกระโดดโจ๊กไปอีกหนึ่งทีสับไป ตาย คิวห้าเอ๊ะจังหวะนี้ผมผมหาที่ฮิวเลือดดีกว่า นี่ครับผมท่าเต้นง้อเป็นไงนะครับสวยใช่ป่ะ คุณคุณมะคุณคุณมะเหมือนเกมเลยนะใน พี ซี อ่ะเออนะครับ เนี่ยผมก็จะสามารถเต้นเพิ่มเลือดได้นะ แต่เวลาเต้นก็ต้องคุณผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมเวลาเต้นนี้ส่วนมากจะโดนตุยหลังกันทุกรายนะครับ <laughs> นี่นี่ผมเตือนแล้วนะ โอเคเรียบร้อยผมเตรียมลั่นไกรอมาโอเค reload มา อืมเอ้ย หูหูปืนอือหือสองตัวเลยวะเอาไงดีมาปะมาปะมาด้วยโอ้โห snipe ด้วยวะยังไงฮะมาวัดกันนะหนึ่งหนึ่งเฮ้ยมันกระโดดออกขวามือคุณผู้ชมเรียบร้อยโอ้โหไม่โดนวะยังไงครับจังหวะนี้อือหือเรียบร้อยผมแพ้ เรียบร้อยอืม เปลี่ยนปืนแป๊บ เบื่อแล้วครับ snipe อยากอยากไปบูมากกว่านะ เอ๊ะลงไปข้างล่าง จะเจอคนไหมอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงมาเดี๋ยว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 หันหลังไปดูอือหือเอ๊ะเพื่อนเรียบร้อยนะเพื่อนเก็บไปละ โอเคจังหวะนี้เราชาร์จดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็ยิงเป็นที่หนึ่งของห้องนะครับ เนี่ยฐานศัตรูเกิดอือหือนั่นไงไม่เคยจะบอกเลย คือฐานศัตรูมันจะเกิดข้างบนนั้นนะครับโอ้โหกระโดดเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะกระโดดเหมือนเก่งอ่ะมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับก็เก็บสามอ่ะก็มาดิครับกระโดดเหมือนเก่งอ่ะ ยังไงคุณก็ชนะผมไม่ได้หรอก <laughs> ขี้คุยนะครับขี้คุยไปก่อนโอเคครับผมตอนนี้ผมเห็นมีตัวมาละเวลากดเต้นอ่ะเราสามารถ มองฝั่งตรงข้ามเลยนะคือเราจะเต้นตรงขอบนะแล้วมันจะเป็นมุมบุคคลที่สามอ่ะเราสามารถ เห็นศัตรูได้นะว่าใครเดินมานะนี่ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับสามารถเอาไปเล่นกันได้เนาะ หายไปไหนกันหมดวะ อยู่ไหนนะลงล่างเปล่าวะไม่น่าวะโอเคครับตอนนี้เราก็เดินบุกไปที่ฐานเขาดีกว่านะ เอ๊ ไม่อยู่วะไม่มาแฮะเอ้ยข้างล่างคุณผู้ชม เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรียบร้อย อย่างก็ตายอ่ะจังหวะเมื่อกี้ยังไงคุณก็ไม่รอดจากน้ำมือผมหรอกนะ เอ๊ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเดี๋ยวอย่าอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดัง อือหือนั่นไงบอกแล้วว่าอย่าเสียงดังเอกสัมผัสได้นะครับผมโอเคข้างบนเอ้ย snipe ด้วยว่ะโหยิงโคตรเจ็บเจ็บมาก โอเคผมเราจะเดินไปพร้อมเพื่อนนะ เฮ้ยโอ้โหกระโดดลงยังไงยังไงยังไงก็แพ้จังหวะเนี้ยโอเคครับมีเพื่อนมา support เฮ้ยกระโดดลงมาโอ้โหตายกลางอากาศแบบนี้ดิ เอ๊ะจังหวะนี้ผมต้องหาที่เติมเลือดแล้วนะโอเคครับเต้นไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ เราจะเอาดูดูขวาไปนะ ให้เพื่อนไปดูซ้ายให้เรานะเนี่ยผมเป็นแผนนะผมมันมันเป็นแผนนะ ก็มารอดูกันนะครับว่าผมจะเติมเลือดได้เต็มหรือเปล่าโดยที่ไม่มีใครมานะโอเคไปบู๊ดีกว่านะครับ เฮ้ยเอ้ามายืนทำไมอยู่ตรงนี้จ้าแม่สาวน้อยเรียบร้อยคิดเอสวีเฮ้ย เอ้ามีสโคปเล็งได้ด้วยเหรอคิด ก็ยังว่าอยู่ทำไมเจอคนเล่นเก่งๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน่าน่าจุ้งกำแพงก่อนจังหวะนี้ เอ้ยเต้นเอ้ยมุมมุมมุมนี้ไม่สวยคุณผู้ชม ไม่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  เฮ้ยอือหือโหปืนสายอยู่นะเฮ้ยตัวล่างมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนอือหือเรียบร้อยหูเกือบตายแฮะ ดีนะที่มันเล่นไม่เก่งถ้าเล่นเก่งนะผมแตกไปแล้วเมื่อกี้ โอเคเปลี่ยนปืนใหม่มาอ้าวชนะเฉยโอ้จบแล้วฮะคุณผู้ชม ยิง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 โอเคฮะ ตัดตัดภาพดีกว่านะ เอ้ยอย่าเพิ่งตัดดีกว่านะผมให้ให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะนี่ครับ ตอนที่เออจบเกมนะใครได้ที่หนึ่งก็ จะออกมาเต้นแบบนี้นะ โอเคผมตัดมาที่ด่านต่อไปเลยกันแบบรวดเร็วนะครับ โอเคแบบนี้ผมซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโดนแต่ snipe ยิงอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง snipe เท่าไหร่นะ <laughs> โอเคผมจังหวะนี้แล้วก็บุกไปหน้าฐานเขาเลยเออตัวเนี้ยเจอเจอแต่บอทแหละนะ นั่นไงโหเพื่อนยิงไปหมดละ ไม่ใช่ผมไปแม่งไปตายอีกแล้วกัน <laughs> เนี่ยโหเจอบอทเนี่ยคุณผู้ชม easy อะมันเป็นคนปนด้วยบอทนะ มันจะเป็นบอทมาก่อนนะค่อยเป็นคน มาเราลองมาเล่น snipe กันดีกว่านะครับ คือผมเล่น snipe นี่ผมติดปัญหาอย่างหนึ่งมากนะเวลากด scope เป้าเออมันชอบเดินนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะเวลากด scope แล้วมันชอบเดินเดินซ้ายเดินขวา ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ผมก็ลองสังเกตนะไอ้ปุ่มเดินอ่ะมันก็เนี่ยตามที่เราลากนะก็เลยแบบโอ้ไม่ไม่ค่อยชินนะก็เลยไม่ค่อยเก่ง snipe สักเท่าไหร่นะครับ นี่อ่ะดูดิครับยิงไปไม่ไม่โดนเลยโอ้โหติดอีก ยังไงก็มาดิก็มาดิโอ้โหอือหือเนี่ย มันชอบลากไปตามนิ้วนะผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเป็นไรนะประสบปัญหานี้มาเยอะนะ ไม่เคยเล่น snipe แบบยิงโดนเลย ดูดิครับไม่โดน เนี่ยดูดิ โอ้โห ยังไงก็ scope ไม่โดนอ่ะดูดิตายอ่ะดูดิผมยิงไปเป็นสิบอ่ะ ก็ตัดออกตัดออกครับฉากนี้อายเขา <laughs> มาให้ผมพอกันทีกับ snipe นะดูรู้สึกว่าเล่นแล้วจะไม่รุ่งนะผมเรามาเล่น เอ อาร์ กันดีกว่านะ Assault Rifle ดีกว่านะครับ เดินเข้าไปในฐานดีกว่านะมัวแต่ยืนเล็งโอ้มันไม่ใช่สไตล์ผมนะสไตล์ผมมันสไตล์บู๊แบบเนี้ยโหเก็บหัวไปหนึ่ง มาดิครับมาดิเอ้ยมาวะก็มาดิครับก็มาดิเออก็มาดิไม่ก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เอ๊ะเอ๊ะโอเคเกิดละขวา เรียบร้อยแตกไปหนึ่งโอ้สุดยอดนะสุดเคย เก่งเกินคนคนนี้ เอ้ยยังไงจะเดินขึ้นไปเหรอเรียบร้อยครับอีกหนึ่งหัวเอื้อ เอ้ย โดน เอ เค ยิงนะจังหวะเมื่อกี้ ปืน เอ เค มันยิงแรงอยู่แล้วนะโดนหัวนี่บอกเลยโอ้โหสองสามเมตรอะร่วงอะครับ ยิงเจ็บมาก เอ เค เออจังหวะนี้เราเดินไปนะโอเคไม่เจอถอยมาดีกว่านะถ้าเจอตัวกระพริบมาแล้วมันจะยิงยาก โอเคตายตายต่อหน้าเลยโอเคครับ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  เฮ้ยเปลือส้มเรียบร้อยตัวส้มตายหัวแตก โอเคฮะค่อยๆไปโอเคฮะใช่เอ๊ะบนหัวเรามีเฮ้ยหนึ่งตัวเฮ้ยส้มเอ๊ะหัวเข้าโอ้ไม่รอดแฮะ โอเคครับผม เสียเวลาเดินไปใหม่หน่อย มาดิก็มาดิครับ ล้างแค้นไปดิ มาอีกหนึ่งหัว มายอมซะดีๆ เฮ้ยสามใช่ไหมสามได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมสี่ปะสี่ปะโอ้โห ลูกมันก่อน โอ้โห มีตัวมันยิงอีก เอ้ย ถ้าลูกผมไม่หมดเมื่อกี้ผมเก็บไปสี่นะ เชื่อผมดิ โอ้ จบแล้ว อืม ยิงระยะไกลหวังผลไม่ได้เลย เฮ้ย มาดิ ก็มาดิ ก็ล้างแค้น โอเคครับ จังหวะนี้เราก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะ จัง จังหวะเนี้ย แบบเนี้ย ยังไงก็ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห ยิงไป อู้ เจ็บอยู่ โอ้โห assist ไปฮะ โอเค พอทำใจได้อยู่ถึงแม้จะโดนลาดก็เถอะ ทนายก็ไม่น่าทำอะไรเราได้นะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ฐานเขาเกินไปนะ เขาไม่สามารถ scope ยิงเราได้หรอก เชื่อผมดิ ผมเรียนมา <laughs> เออ โอ้โห ตัวกระพริบอีกแล้ว อ่า โอเคครับผมชนะแล้ว เอ้า ทำไมเกมมันไม่ออก เอ้า เฮ้ย ชนะแล้ว ออกดิเกม ฮัลโหล เฮ้ย เอ้า เอ้า เกมเป็นไรวะคุณผู้ชม เอ้า เอ้า ทำไมไม่กดออก โอเค ถ้างั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เรากดออกเองก็ได้นะ เฮ้ย ฮัลโหล ออกดิ โอเค ออกเองดีกว่าคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเกมมันจะบั๊กนะ <laughs> โอ้ ให้ตายเหอะ โอเค กดออกดีกว่านะ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เราจะก้าวหน้าไปสู่ สามสิบ Subscriber ไปด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลากันไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ
But no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh.